บัญชีราม สง่างามตามกระแส แชร์ความรู้คู่คุณธรรมก้าวนำทุกสรรพสิ่ง นักบัญชี เพื่อนคู่คิด พันธมิตรธุรกิจ งานพิชิตทั้งภาครัฐไม่จำกัดงานเอกชน บัญชีราม ให้ความรู้ที่ทันสมัย อัปเดตควบคู่ไปกับมาตรฐานการบัญชี มาสเตอร์คีย์ความสำเร็จ
ภาควิชาการบัญชีมีการติดตามการเปลี่ยนแปลงของมาตรฐานการบัญชี รวมถึงมาตรฐานการรายงานทางการเงินระหว่างประเทศ และนำมาบรรจุอยู่ในเนื้อหาการเรียนการสอน พร้อมทั้งแสดงตัวอย่างการนำหลักการทางบัญชีไปประยุกต์ใช้ในภาคการปฏิบัติได้อย่างลงตัว จึงทำให้ผู้เรียนมีความมั่นใจได้ว่าสามารถอ่านออกเขียนได้และใช้มาตรฐานเป็นอย่างนักบัญชีมืออาชีพตามสโลแกนที่ว่า
ก้าวทันมาตรฐานการบัญชีด้วยดีกรีของบัญชีราม บัญชีราม กับการรับมือยุคดิจิทัลเทคโนโลยี
ภาควิชาการบัญชีได้บรรจุเนื้อหาที่รองรับกับการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านบัญชี รวมถึงระบบสารสนเทศทางการบัญชี เพื่อให้ผู้เรียนมองความสัมพันธ์ของทุกงานในองค์กรอย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังออกแบบการบริหารจัดการซึ่งเอื้อต่อการวางระบบบัญชี มีมุมมองของการบริหารจัดการความเสี่ยงได้ทั่วทั้งองค์กร เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ของการเป็นนักบัญชียุคใหม่ที่บูรณาการ วิเคราะห์ กลั่นกรอง และจัดการข้อมูลทุกอย่าง โดยการประยุกต์ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการสร้างนักบัญชีที่เป็นหุ้นส่วนสำคัญ ในฐานะเพื่อนคู่คิดของธุรกิจ ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในธุรกิจและตลาดที่เปลี่ยนไปในลักษณะที่เป็น
ปัญญาประดิษฐ์ ความคิดข้ามศาสตร์ ฉลาดประยุกต์ใช้ ท้าทายเทคโนโลยี ดาวน์โหลดความรู้ดีๆ เรียนบัญชีที่ตอบโจทย์ ต้องปรับโหมดเรียนที่บัญชีราม บัญชีราม กับการประกอบวิชาชีพและความมั่นคง
ภาควิชาการบัญชีมีการเตรียมความพร้อมนักศึกษาในการออกไปประกอบวิชาชีพ เพื่อให้ได้ฝึกใช้ทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์และสังเคราะห์ ซึ่งจำเป็นสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผ่านการฝึกงานทางการบัญชีที่มีประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการจริง ทำให้มั่นใจในการเข้าสู่เส้นทางอาชีพ และมีภาวะการมีงานที่ดีทำตั้งแต่ช่วงที่ยังศึกษาอยู่ ซึ่งนักศึกษาจำนวนมากได้งานทำและมีรายได้ตั้งแต่อยู่ในระหว่างการเรียน โอกาสในการทำงานของผู้มีความรู้ทางบัญชีมีอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต Certified Public Accountant นักบัญชีวิชาชีพอาเซียน ASEAN Chartered Professional Accountant กรรมการตรวจสอบ กรรมการอิสระ ผู้ตรวจสอบภายใน ที่ปรึกษา อาจารย์ วิทยากร และอาชีพอื่น ๆ ซึ่งสามารถทำได้แม้ว่าหลังวัยเกษียณอายุแล้ว ดังนั้นผู้เรียนทุกท่านจึงมั่นใจได้ว่า
เรียนบัญชีที่นี่ไม่ได้มีแค่ท่องจำ สามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานจริง บัญชีรามกับความเป็นนักบัญชีนวัตกร เรียนอย่างไรให้ตอบโจทย์ ไขรหัสโค้ดลับกับบัญชีราม
ยุค digital economy ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ต้องมีการ upskill คือเพิ่มจุดเด่นด้าน soft skill ให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้นักบัญชีมีมูลค่าเพิ่ม ด้วยทักษะชั้นสูงที่เทคโนโลยีไม่อาจลอกเลียนแบบได้ การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน จึงต้องเพิ่มความรู้ด้าน soft skill เพื่อผลักดันผู้เรียนให้ก้าวไกลไปถึงความเป็นนักบัญชีนวัตกร บทบาทของคณาจารย์ได้ปรับเปลี่ยนจากผู้สอน เป็นผู้กระตุ้นให้นักศึกษามีโอกาสคิดด้วยตัวเองเป็นหลัก ซึ่งคณาจารย์ของภาควิชาการบัญชี ได้วางกลยุทธ์สำหรับรูปแบบการเรียนการสอนในลักษณะบูรณาการนี้มาโดยตลอด ดังนั้นจึงขอให้ผู้สนใจทุกท่านมีความวางใจได้ว่า
มั่นใจในทุกที่ การันตีมีงานทำ สง่างามด้วยความรู้ ประดับคู่คุณธรรม นำพาสังคม อุดมปัญญา ขอเชิญชวนมาศึกษากันที่บัญชีม.ราม